สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรพาเพื่อนๆมาชมต้นยางนานะคะ อายุหกปีแล้ว พี่พรปลูก สิบสองสิงหาสองห้าหกศูนย์นะคะเพื่อนๆ น้องสวยสูงมาก ความสูงน่าจะสิบกว่าเมตรได้แล้วนะคะเพื่อนๆเราปลูกเป็นแนวกันแดนกันชนกันลมได้นะคะเพื่อนๆนี่เลยสวยงามมาก นะคะ เมื่อเขาโตขนาดนี้เราก็ไม่ต้องได้ ดูแลอะไรมากนะคะเพื่อนๆใบเขาก็หล่นลง นะคะ แต่แปลงนี้ยังไม่เห็นเห็ดเกิดนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นที่น้ำท่วมนะคะ เป็นที่น้ำท่วม พี่พร ขุดคลองเอาดินขึ้นมาทำคู แล้วก็ปลูกยางนานะคะ เวลาน้ำท่วมก็จะท่วมขึ้นมานะคะแต่ยางนาไม่ตายนะคะเพื่อนๆตอนเล็กๆพี่พรก็ปลูกเขานะคะ น้ำท่วมมิดหนึ่งเดือนก็ไม่ตาย แต่พี่พรจะเลี้ยงกล้าพันธุ์ให้สูงก่อนนะคะเพื่อนๆ สูงประมาณ หนึ่งเมตรค่อยเอามาปลูกมุมนี้เป็นตะเคียนทองนะคะเพื่อนๆเนี่ยต้นสีดำๆนี่คือตะเคียนทอง น้ำท่วมไม่ตายเหมือนกันนะคะ เนื้อไม้ก็ไม่ผุ เวลาถูกน้ำ ปลวกไม่กินนะเพื่อนๆเนื้อตะเคียนทองนี่ เวลา เขาทำเรือโดนทะเลนะพี่น้องชาวใต้ก็จะชอบเอาไม้ตะเคียนทองนี่แหละ ทำเรือ อู้ต้นนี้ใหญ่มาก ข้างบนนู้นจะมีรังมิ้มนะทุกคนนู้น <laughs> นู้นนู่นนู่น มีมิ้ม กล้องซูมไม่ถึง นะคะ โอ้ต้นดำๆนี้คือตะเคียนทองนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีเมล็ดยูคาลิปตัสปิว ปิวมาก็มาเกิดแซมนะคะ ต้นขาวๆนี่คือ ยูคาลิปตัส นู้นฝั่งคลองทางโน้นยางนา นะคะ พื้นที่แปลงนี้ยี่สิบกว่าไร่นะคะเพื่อนๆโอ้สวยมากทุกคน ยางนาก็สวย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้พี่พรด้วยนะคะนี่คลองทุกคน คลองก็จะมีปลานะทุกคน เนี่ย มีปลามีปูมีหอย พี่พรก็ขุดเอาดินในคลองขึ้นมาข้างบน ขึ้นเป็นแปลงแปลงแปลงนะคะ แล้วก็ปลูกยางนาปลูกตะเคียนทอง ก็ถือว่าน้องสวยอยู่นะเพื่อนๆได้ผลอยู่ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ลูกหลานก็จะได้ร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งนะคะ เนี่ย สวยสวย ธรรมชาติเราสร้างเองได้กับมือ โอเคนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ